กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงพาพี่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับน้อง
น้องสอง
น้องสองเนาะโอ้ยบ่ได้งวดหนึ่งสองงวดอะลืมชื่อเลยครับผมท่านผู้ชม <laughs> งวดก่อนมาคือกัน แต่ว่าบ่เจอน้องเพิ่นบ่เจอน้องเพิ่น
แต่เลขเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อ
ตัวเลขเพิ่นก็เข้าเรื่อยเด้เนาะ
แม่น พลาดงวดนี้ล่ะพลาดว่างหั้นล่ะ
เข้าเรื่อยเป็นคนฝันแม่นเด้ เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปถามเบิ่งนำกันว่างวดนี้เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากพี่ตอนน้องให้ไปเป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลใครมาคอยแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนเฮาจะเบิ่งตัวเลขเฮาก็ไปต้องไปฟังเรื่องเล่าวก่อนว่าน้องเพิ่นฝันว่าจังไดแน่เอาแล้วไปฟังเบิ่งจากปากน้องสองพร้อมๆกันครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับน้องสองสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องสอง
งวดก่อนนี่บ่เห็นกันเนาะ
ครับ
<laughs> ครับ <laughs> งวดนี้ฝันว่าจังไดก่อ
ฝันว่ากำลังสิไปเฆี่ยนงัวนะครับ แล้วย่างไปไร่ไปพ้องูเจ้าที่ครับ
งูเจ้าที่
อยู่โพนอยู่โพนปลวกครับ
อยู่โพนปลวก
แม่นครับ
โอ้
ยกหัวใส่ตัวบักใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่แห้งบ่
แม่นครับ ว่า ว่าสิไปเฆี่ยนงัวล่ะครับ ไปพ้อเพิ่นพอดี อยู่ทางหน้าเลยเกือบฉกเอา
แต่ความเป็นจริงนี่ในชีวิตเฮาประจำวันเฮาก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเฮามีงัวเลี้ยงอยู่แล้ว
ครับ
โอ้ในความฝันเลยฝันว่าได้ไปไปเคียนงัว
ครับ
อืมเป็น
ย่างกำลังว่าสิข้ามร่องอะนะครับ ไปพ้อโพนปลวก แล้ว
อืม
งูมันเกี่ยวโพนปลวก ยกคอใส่เลยครับ
โอ้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
งูเจ้าที่บ่
ครับ อยู่เทิงหัวมันมีเลขศูนย์ครับ
มีเลขศูนย์
ครับ
เลขศูนย์ตัวเดียวบ่
ครับ เป็นวงกลมนะอยู่หัวมันแบหัวใส่นะครับ
เห็นเลขศูนย์กับเลขหยังอยู่หัวมันขึ้นมันขึ้นอยู่หัวเพิ่นเลยบ่
ครับ เลขศูนย์ ตัวเพิ่นยาวเพิ่นก็สิเลขสองหั้นนะครับ ศูนย์สองหั้นนะครับ
ศูนย์สอง
ครับ
อื
เลข
มศูนย์สองนี่หมายความว่าน้องสองเห็นอยู่บนหัวเพิ่นขึ้นเลขขึ้นอยู่วางหัวเพิ่นที่ว่าแผ่แม่เบี้ยเห็นบ่
ครับ
อืม
เลข
ศูนย์สอง
เลขศูนย์ ศูนย์สอง หรือศูนย์เก้าก็ได้ครับ
ศูนย์เก้านี่เก้ามาแต่ไสบัดนี้
ตัวมันเพิ่นยาวเดะครับ เลขเก้ามันก็ยาวนะครับ
อ๋อตัวงูนี่เกี่ยวพ้นบัวอยู่ตัวบักยาว
ครับ
น้องสองก็เลยว่ามันน่าจะเป็นเลขเก้า
ครับ
โอ้
เพิ่นยกคอขึ้นบ่
แต่ว่าเห็น
ครับ
แต่ว่าเห็นอยู่หัวนั่นเห็นศูนย์สอง
ครับ
เอฟ ซี ก็สิด่าคือเก่าเนาะพอเที่ยงบอกหลายกว่าอันผู้ให้คลิปสิว่า <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะครับผมน้องสองนี่ไปเคียนงัวไปเลี้ยงงัวบอกง่ายๆซะครับผมท่านผู้ชม
ครับ ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าไปเห็นโพนจอมปลวกอยู่จอมหนึ่งงูเกี่ยวอยู่หั่นครับผมจังไดก็คิดว่าเป็นเจ้าที่แม่นบ่
ครับ เจ้าที่นะครับ
อืมเป็นงูเจ้าที่อื ศูนย์สองศูนย์เก้า
ครับ
อืมเอาจังไดต่อบัดนี้เพิ่นบอกจังไดนำน้องสองอยู่บ่
โอ้ ผมก็ตกใจทันทีผมก็แล่นเลยติครับ
โอ้แล่นอย่างใหญ่เลยเนาะ
จนสะเดิดเลยติครับ
โอ้
ตื่นเลยทีนี้
เป็นไผก็ต้องบ่อยู่คือกันล่ะคันงูใหญ่ปานนั้นเนาะ
ครับ ครับ
จังไดก็บ่อยู่ต้องไปแน่นอนอื
ครับ
ม
ตกใจ
ระหว่างศูนย์สองกับศูนย์เก้านี่น้องสองมักตัวใดหลายกว่ากัน
มักศูนย์สองนะครับ
มักศูนย์สอง
ครับ
อืมศูนย์สองลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นหยังคือถามเน้นว่าศูนย์สอง ศูนย์เก้าเพราะว่าน้องสองนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่ครับผมเคยให้คลิปพอเที่ยงเข้าอยู่ประมาณสองหรือสามงวดแต่ว่าบางครั้งมันก็บ่ได้เนาะครับผมเนาะบางครั้งมาเจอกันกับเพิ่นก็บ่ฝันเพิ่นก็บ่เว้าบางครั้งก็บ่เห็นกันคือที่พื้นน้องเว้าล่ะครับผมบางครั้งก็ขึ้นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังจังซี่ครับผมก็บ่เห็นกันเนาะก็เลยว่าเป็นว่าบ่ได้คลิปนำเพิ่นแต่มื้อนี้เห็นครับผมอยู่บ้านก็เลยมีความฝันก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะศูนย์สอง ศูนย์เก้าบ่จับใส่กันบ่เป็นเก้าศูนย์สองจังซี่บ่ได้บ่
ได้ครับ
<laughs> บ่เที่ยงก็อยากได้แต่สามตัวไปฝาก เอฟ ซี แต่เด้มันก็บ่ว่าแล้วเนาะครับผมเนาะน้องเพิ่นว่าเห็นศูนย์สองกับศูนย์เก้านี่ตีจากตัวงูตัวงูตัวยาวๆเป็นคดเป็นคือจังเลขเก้าพออยู่หัวเพิ่นน่ะเห็นเลขศูนย์อยู่แล้วก็เลยตีว่ามีน้ำซ้ำไปเกี่ยวกับไปเกี่ยวอยู่จอมปลวกจังซี่ครับผมจอมปลวกก็เป็นกลมๆใหญ่ๆก็เป็นเลขศูนย์เนาะมักก็ลองไปเบิ่งครับผมท่านผู้ชมเฮามักเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเฮาจะไปเสียผู้ใดเด้อครับผมเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่คนอื่นตัวใดมักค่อยลงทุนบ่แน่ครับผมเลขศูนย์บ่มาหลายงวดได้อาจจะมางวดนี้ก็ได้ไผมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งบ่คนสนุกสนานเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับผมท่านผู้ชมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านใดก็มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคกับตัวเลขของน้องสองนะครับผมเนาะคันผู้ใดซื้อไว้ทั้งศูนย์สอง ศูนย์เก้าราคาศูนย์หกนำกลับหัวกลับหัวขึ้นกลับหัวลงน้ำแน่ขอให้ถือทั้งสองตัวเนาะครับผมเนาะทั้งบนทั้งล่างอ่ะสุดท้ายนี่กับพอเที่ยงก็ได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วก็เว้ากันต่อปากต่อปากนะครับขายของดีดีว่าสันมีโชคมีลาภท่านใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเล็กครับผมสวัสดีครับน้องสองสวัสดีครับ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปูรอด นะวัดกุดคูน ปูรอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา